อ่ะ 58.39 นะ โอ้ยใจเต้นรัวมากเลย <laughs> ผมจะไม่ได้เปิด ผมเปิดเต็มจอแล้วกัน แต่ไม่ได้เปิด full screen นะ เอาเท่านี้แหละ 58.39 58.39 โอเค <laughs> คำประกอบบรรยายไทยพร้อม โอเค ใกล้ละ 5839 แล้วก็ดูช่องอื่นด้วยอ่ะ 3 2 3 4 5 6 7 8 9
<sighs> The hour of my execution is almost here. For the sinner, the curtain call has come. I know I may not sound it, but faced with death, I find myself a little afraid. Perhaps this is one thing both gods and humans have in common. <laughs> Farewell, Neuvillette.
ลาก่อนนะเดวิลเลต หวังว่า
I hope you've enjoyed the part you played these 500 years.
จะชอบ ของเจ้าในปี 2023 นะครับ ที่ผ่านมาลำบากเจ้านะเฟอร์น่า จงทำตามอย่างที่เราหวัง จงมีชีวิตต่อไปอย่างมีความสุข ในฐานะมนุษย์เถอะ
I, Iudex Neuvillette,
ในนามผู้พิพากษาสูงสุดเดวิลเลต
hereby declare,
ขอประกาศณที่ตรงนี้
people of Fontaine, your sins are forgiven.
เราจะให้ความ สุข ในปี 2024 ทุกคน ดีเลย์ไปวินึงไม่เป็นไรหรอก <laughs> โอ้ข้างหลังนิ้วก็ดังจังเลยแม่ ทำไปได้